ในตอนค่ำสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2555 เวลา 18:09 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชาประจำปี 2555 ณ พระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาและพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อเสด็จเข้าสู่พระอุโบสถทรงจุดเทียนรุ่งทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระสัมพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัย สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงนำสวดบูชาพระรัตนตรัยแล้วทรงพระดำเนินเวียนประทักษิณรอบพระอุโบสถสามรอบ การพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันวิสาขบูชานี้ในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกอบพระราชพิธีเช่นเคยที่เคยมีมาแต่โบราณโดยมีพระราชดำรัสว่าเป็นการพระราชกุศลที่จะได้อานิสงส์มากทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการรักษาอุโบสถศีลถวายบิณฑบาตปล่อยสัตว์มีพระธรรมเทศนาในพระอาราม ในตอนค่ำให้บูชาพระรัตนตรัยด้วยเครื่องบูชาประทีปโคมตั้งโคมแขวนและร้อยดอกไม้มาแขวนเป็นพุทธบูชาในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในสมัยรัชกาลที่ 4 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระบรมวงศานุวงศ์ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ผู้น้อยทำโคมตราตำแหน่งมาตั้งหรือแขวนตามศาลารายและพระระเบียงส่วนของหลวงใช้ตราหลวงแขวนที่ประตูพระอุโบสถทุกแห่ง และในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานพัดยศตามชั้นปริญญาแก่ภิกษุและสามเณรที่สอบพระปริยัติธรรมได้6ประโยค9ประโยคเรียกว่าการตั้งปริญญาในวันขึ้น14ค่ำเดือน6ก่อนวันวิสาขบูชา1วัน ในรัชกาลปัจจุบันทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สืบทอดการพระราชพิธีตามโบราณราชประเพณีเพื่อน้อมรำลึกถึงความสำคัญของพระพุทธศาสนาและรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณแห่งสมเด็จบูรพมหากษัตริยาธิราชเจ้าเพื่อความเป็นสวัสดิมงคลของประชาชนและประเทศชาติสืบไป
ไม่เดี๋ยว รวม